วัยใจสมาร์ทก็
อืม
ค่ะ
ถามเหมือนกันทำงานเหนื่อยไหม
อา
เออ
เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเยอะเนาะในบ้านเราเนี่ยเหนื่อยนะ
ใช่ครับ อืม
ก็ยอมรับว่าเหนื่อยบางทีก็มีท้อแท้แต่ว่าใช้ธรรมะอะค่ะธรรมะเข้าสู้แล้วก็ตัวเองก็เป็นคนมีไฟอยู่หลังจากนั้นท่านก็โชว์เลยค่ะคุณผู้ชมคะโชว์อังกะลุงดูคลิปค่ะ
อันนี้อะไรเสียงอะไร โด
นี่
นี่
อา เขย่าอังกะลุง
เขย่าอังกะลุง
เออ
เออ
เสร็จแล้วยังไงถามว่านี่คืออะไร ก็คือแบบว่าท่อนโดกับเขย่าโดโดเลมีโดเลมีอะไรก็ว่ากันไปนะคะคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไงคะก็อยากจะโชว์การแบบเขย่าอังกะลุงนิดนึงคือผู้สูงอายุก็บอกอะค่ะกับนายกว่าการฝึกอังกะลุงถือว่าเป็นการฝึกซ้อมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ เออ
ครับ
นายกก็เลยหันไปเขย่าแขนผู้สูงอายุว่าแข็งแรงจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเช็คหน่อย
ไปเช็คความแข็งแรงเมื่อวานนี้แหละค่ะภาพนี้ที่นายกเนี่ยไปเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Kick Off สูงวัยใจสมาร์ทภายใต้โครงการการจัดการและก็ส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและก็สมองของผู้สูงอายุนั่นเองค่ะของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศน.นะคะก็มีช่วงหนึ่งนายกเนี่ยก็เปิดใจบอกว่าเนี่ยก็ดีใจนะที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนแต่ก็ยอมรับบางครั้งอ่ะก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันท้อแท้
ครับ อืม อืม
แต่ก็ชาร์จไฟขึ้นมาใหม่ได้นะ
โอ
ใช้เรื่องธรรมะไงเขาช่วยอะไรแบบนี้ค่ะก็ช่วยได้มากพอสมควรทำให้ทุกอย่างสงบลงซึ่ง
้
อา
วันนี้ดีใจนะที่ได้เห็นผู้สูงอายุทุกคนยังมีไฟแม้ร่างกายของเราจะสูงวัย
อืม
อย่างเช่นตนเนี่ยก็สูงวัยขึ้นแต่
ครับ
ค่ะ
จิตใจเนี่ยยังคงเป็นหนุ่มสาวอยู่นะแต่บอกนิดนึงเฉพาะเรื่องงานนะ
อา อา
อา
เพราะตัวเองเนี่ยทุ่มเทชีวิตให้กับการงานทั้งหมดเลยฟังกันหน่อยค่ะ
โอ้
วันนี้ก็ดีใจเห็นรอยยิ้มของท่านก็รู้ว่าทุกคนยังมีไฟอยู่เนาะ นะไฟอ่อนมีไหมเนี่ย ไม่มีนะไฟไม่มีอ่อนนะ เพราะมันอยู่ที่จิตใจไงจิตใจ นะผมเองบางครั้งบางวันผมก็มีความรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้แต่ผมก็ต้องชาร์จไฟของผมขึ้นมาใหม่ นะด้วยการ พิจารณาด้วยการคิดด้วยการต่างๆหลายอย่างด้วยกัน นะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของทางศาสนาธรรมะก็ช่วยได้มากนักพอควรได้มากพอควร
ทีนี้นายกยังบอกด้วยว่าผู้สูงวัยเนี่ยพอมีอายุมากขึ้นนะอาจจะขี้น้อยใจคิดมากรู้สึกว่าลูกหลานไม่สนใจไม่เอาใจใส่เพราะอะไรลูกหลานก็อยู่ในวัยทำงานนะเนาะไม่มีใครอยู่ด้วย
อา ครับผม
อืม
แต่ถ้าหากว่าไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะประเทศไทยยังมีโอกาสนะที่ลูกหลานได้กลับมาเจอคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า
วันสำคัญเราเยอะ
ส่วนสำคัญเราเยอะแล้วก็เราให้ความสำคัญกับความกตัญญูต่อบุพการีด้วยอย่างถ้าหากว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตอย่างอิสระไง18
ครับ
ปีเขาก็จะออกจากครอบครัว ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะเจอกันไม่กี่ครั้งหรอก อย่างคนไทยได้เจอกันตลอดนะต่างประเทศอาจจะไม่มีแบบนี้ถ้าถามว่าวัฒนธรรมแบบนี้มีที่ไหนก็มีในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็กลุ่มประเทศอาเซียน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรภาคภูมิใจค่ะ
นะคะ คือบางครั้งเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุก็ออกมาทำงานไม่มีเกษียณนะ
ครับ
เหมือนนายกอ่ะท่านจะให้ท่านอยู่บ้านเฉยๆท่านจะอยู่ยังไงอ่ะเหงาแย่เลยใช่ไหมคะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม